เริ่มต้นด้วยการทำโซ่ทั้งหมด ห้าสิบห้า ครั้งนะคะ ทำโซ่ ห้าสิบห้า ครั้ง ทำโซ่ครบ ห้าสิบห้า ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ควักไปโซ่ที่สองนะคะ แล้วเราก็ทำ X นะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งกลับไปนี่ทั้งหมดจะได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ x นะคะ ถัก X จนจบแถวแล้วนะคะ จะได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ x นะคะ จากนั้นเราจะทำโซ่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พลิกกลับนะคะ ถัก X อีกนะคะ ถัก X ช่องละหนึ่งครั้ง จะทำถัก X แบบนี้นะคะ ทั้งหมดแปดแถวนะคะ ถัก ถัก X ช่องละหนึ่งครั้ง แปดแถวนะคะ พลิกกลับแบบนี้นะคะ ถักจนครบ สิบห้า แถวแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนับด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยเข้ามาทั้งหมด สิบ โซ่ สิบเอ็ด โซ่นะคะ ก็คือเราจะมาร์กไว้ที่โซ่ที่ สิบเอ็ด ของทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของก้นกระเป๋า ต่อไปเราจะทำส่วนด้านข้างกระเป๋านะคะ โดยการที่เราจะพลิก พลิกกลับชิ้นงาน ตรงนี้เราจบงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นใหม่เราพลิกกลับนะคะ แล้วเราก็ทำ X จากจุดที่เรามาร์กไว้นี่นะคะ ขึ้น ขึ้น X ใหม่ จากจุดที่เรามาร์กไว้นี่จุดที่โซ่ที่ สิบเอ็ด นะคะ ทำ X ไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทำโซ่ทำโซ่หนึ่งครั้งแล้วก็ควักลงไปที่รูที่ช่องเดิมนะคะ แล้วก็ถัก X ช่องละหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นแถวใหม่แบบนี้นะคะ ทำไปจนถึงที่มาร์กเลยค่ะ จุดที่มาร์กเลยค่ะ ถักมาจนถึงจุดที่มาร์กแล้วนะคะ เราก็ทำโซ่หนึ่งครั้งแล้วก็พลิกกลับ ก็ถัก X อีกนะคะ จนจนถึงสุดแถว ถัก X ไปมาแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสิบแถว อันนี้เราทำเป็นแถวที่สองแล้วนะคะ แต่ทำเพิ่มอีกแปดแถวนะคะถักครบสิบแถวแล้วนะคะ ก็จะจบลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจบแถวนี้เลยนะคะ สิบ แถวที่สิบ เราจะขึ้นแถวใหม่ โดยใช้สี สีเดิมนะคะ แต่เราจะขึ้นจากฝั่งนี้นะคะ ทำโซ่ขึ้นด้วยโซ่สามครั้งนะคะจากนั้นพันหัวเข็มและทำ F หนึ่งครั้งนะคะ ถัก F นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ โดยการขึ้นสีเขียวนะคะ พอเราควักสีเขียวขึ้นมานะคะ เราก็จะทำ F นะคะ ก็คือพันหัวเข็มแล้วก็เว้นหนึ่งช่อง ทำช่องที่สองนะคะ แล้วเราก็ควักขึ้นมาแล้วก็รวบหนึ่งครั้ง แล้วก็รวบ ทำด้วยตามด้วยโซ่หนึ่งครั้ง แล้วทำ F สองครั้งรวบหนึ่งนะคะ ก็คือควักมามีสองห่วงรวบก่อน และพักไว้ก่อนนะคะ แล้วทำอีกหนึ่งครั้งมีสามห่วงรวบเป็นหนึ่ง จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนตัวไหมนี่นะคะ เราก็เก็บมาอยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำ เหมือนเดิม เหมือน เหมือนตัวนี้นะคะ แต่ว่า เราจะ เว้นไปสองช่อง หนึ่ง สอง ทำช่องที่สามนะคะ ควักขึ้นมาก่อน แล้วก็รวบ ทำ F นะคะ ทำ F หนึ่งครั้ง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง จากนั้นทำ F สองรวบเป็นหนึ่งนะคะ ทำไปอีกทั้งหมด แปดครั้งนะคะ จะมีทั้งหมดสิบ สิบ อันนี้คือใบนะคะ สิบใบพอดีนะคะ จะ จะทำทั้งหมดสิบเซต ทำเหมือนกันค่ะ ทำมาจนครบสิบเซตแล้วนะคะ พอถึง ตอนช่วงสุดท้ายนี้เราก็ยังไม่รวบนะคะ เราจะใช้สีเทา รวบขึ้นมานะคะ สีเทานี่เราจะ ไล่ ซ่อนมาข้างล่างตลอดนะคะ แล้วก็ทำ ตรงนี้จะเหลือ สามโซ่สุดท้ายนะคะ จากนั้นเราทำ F โดยเว้นหนึ่งช่องนะคะ ทำ F ทำ F สองครั้งเลยนะคะ อันนี้คือจบแถว ขึ้นแถวต่อไปนะคะ เราก็ใช้สี สีเทาเหมือนเดิมนะคะ สีเขียวนี้เราจะไม่ใช้แล้วเราจะตัด ส่วนปลายไหมนี้เดี๋ยวเราก็ เอาเก็บ ในชิ้นงานด้านในนี้นะคะ ทำโซ่สามครั้งนะคะ แล้วก็พลิกกลับ ทำ F ทำ F หนึ่งครั้งนะคะ ทำ F ขึ้นมาแล้วก็รวบไปนะคะ ทำโซ่หนึ่งครั้ง จากนั้นเรา อ๋อ เราจะทำโซ่หนึ่งครั้งโดยการใช้ ไหมอีกสีหนึ่งนะคะ โดยเราจะ ใช้สีที่เราเป็นใช้เป็นดอกนะคะ ก็คือ สี ม่วงนะคะ ควักสีม่วงมานะคะ เหลือปลายไว้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในชิ้นงานนะคะ ต่อไปเราจะทำเป็นดอกนะคะ โดยการที่ทำเป็นลักษณะเม็ดข้าวโพดนะคะ ทำในช่องตรงกลางนี่นะคะ ระหว่างที่เป็นโซ่หนึ่งครั้งที่เราทำมาไว้นะคะ ทำ F ห้าครั้งโดยที่ยังไม่รวบนะคะ รวบเป็นหนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง ถัก F ห้าครั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรวบโดยเราจะใช้สี สีเทานะคะ ในการรวบ แบบนี้นะคะ พอรวบมาแล้ว ทำโซ่หนึ่งครั้งสีเทา แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งเป็นสีม่วงนะคะ เวลา เวลาเราทำนี้เราจะพยายามเอาไหมให้มาอยู่ด้าน ด้านในนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้คือด้านนอกกระเป๋านะคะ ต่อไปเราก็จะทำกลีบเป็นดอกแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทำลักษณะเดิมก็คือทำ F ห้าครั้งและรวบหนึ่งนะคะจากนี้รวบก็คือใช้สีเทาเหมือนเดิมนะคะ แล้วทำโซ่หนึ่งครั้งสีเทาแล้วก็เปลี่ยนเป็นทำโซ่ด้วยสีม่วงแล้วก็ขึ้นดอกต่อไปอย่างนี้นะคะ ทำจนครบทั้งสิบดอกเลยนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งอีก อีกแปดดอกนะคะ ทำลักษณะเดียวกันนะคะ ทำมาถึงดอกสุดท้ายนะคะ เราก็จะรวบด้วยสีเทาเหมือนเดิมนะคะ พอรวบเสร็จนี้เราทำโซ่หนึ่งครั้งนะคะ ทำโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ทำ F สองครั้งนะคะ ใน ตรงหลักที่หลักแรกที่เราทำไว้นะคะ ทำ F ช่องละหนึ่งครั้ง สองช่องนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านใน พวกไหมนี่เดี๋ยวเราก็เก็บ เก็บตามด้านในนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราทำโซ่หนึ่งครั้งแล้วพลิกกลับนะคะ สีม่วงนี่เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็ตัดเลยนะคะ พอเราพลิกกลับมาเราจะทำ X ตลอดทั้งแถวนะคะ สองแถวนะคะ ไปกลับ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งหลังจากถัก X สองแถวแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ ต่อไปเราจะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำเหมือนแถวนี้นะคะ แถวที่เป็นเหมือนใบของดอกไม้นะคะ ทำ ทำเนี่ยเหมือนกันตรงช่วงนี้นะคะ หนึ่งเซต โดยที่เราจะเปลี่ยนสีดอกเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ถักดอกสีเหลืองเสร็จแล้วนะคะ ก็คือทั้งสองแถวเนี้ยเราจะถักเหมือนกัน พอถึงส่วนที่เป็น ต่อไปเราจะขึ้นเป็น X สองแถวนะคะ แต่ว่าพอเราทำมาจบแถวเนี้ยด้วยโซ่หนึ่งครั้งแล้วก็ F สองครั้งนะคะ ตรงนี้เราจะจบแถวแล้วก็ตัดใหม่นะคะ เราจะขึ้นแถว ขึ้นแถวใหม่โดยการเริ่มเริ่มต้น อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จบแถวเลยนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่โดยการขึ้นฝั่งด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือแต่เราพลิกกลับนะคะ เราก็ขึ้นใช้สีสีเทานะคะ ขึ้นโดยการถัก X ทั้งแถวนะคะ ขึ้นด้วยโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ควักที่ช่องเดิม ทำ X แล้วก็ทำ X ทั้งแถวจบแถวนี้จะได้ทั้งหมด สามสิบสี่ X นะคะ พอเราถัก X จบแถวนะคะ ที่เป็นด้านหลังชิ้นงานเนี่ย แถวนี้เราจะจบ จะจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวใหม่ จบ จบแถวนะคะ จากนั้นเราพลิกมาด้านถูกนะคะ แล้วเราจะขึ้น จาก ฝั่งนี้ฝั่งขวามือนะคะ แต่เราจะ ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ เราจะถัก โซ่ สิบครั้งก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเราจะ เราจะทำขยายส่วนนี้ออกมานะคะ แล้วเราก็มาขึ้น ที่ช่องแรกนี่นะคะ ถัก X เลยนะคะ ลอกใหม่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็รวบ เป็น หนึ่ง x แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถัก X ไปจนสุดแถวค่ะ จะได้ทั้งหมด สามสิบสี่ x เท่าเดิมนะคะ พอเราถักมา X มาจนสุดแถวนะคะ จากตรงนี้เราจะถักโซ่เพิ่มไป เท่ากับด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราถักไว้สิบ เราก็ถักด้านนี้อีกสิบนะคะ จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราพลิกกลับชิ้นงานนะคะ มาอยู่ด้านด้านในตัวกระเป๋านะคะ พอเราพลิกกลับมาแล้วเราทำโซ่เพิ่มหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้น เราจะถัก X นะคะ บนโซ่ช่องที่สองก็คือ ช่องนี้นะคะ โซ่นี้ไม่ถักนะคะ เรามาถักที่ช่องนี้ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ ถักไปจะได้สิบ สิบ x นะคะ พอถักครบ สิบ x แล้วนะคะ เราก็ ถัก x ที่ สิบเอ็ด เนี่ยบนช่อง บนแถวหลักเลยนะคะ ทีนี้เราก็ถัก x ช่องละหนึ่งแถวไปจนสุดแถวนะคะ ถ้าถักมาสุดแถวตรงนี้นี่ค่ะ รวม x ตรงนี้ด้วยเนี่ยจะได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ x นะคะ แล้วเราก็ถักลงบนโซ่ที่เราทำไว้นี่นะคะ อีก สิบ x นะคะ ก็จะรวมเป็น ห้าสิบสี่ x นะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำโซ่หนึ่งครั้งแล้วก็พลิกกลับ แล้วเราก็ถัก x สุดแถวเลยค่ะ แบบนี้ เราก็ถัก x ตามปกตินะคะ ช่องละหนึ่งครั้ง ทำจนสุดแถวก็จะได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ x นะคะ แล้วเราก็จะถัก x แบบนี้ รวมทั้งหมด แปดแถวนะคะ แถวนี้เป็นแถวที่สองนะคะ ก็ถักเพิ่มอีกหกแถวนะคะ ถัก x อย่างเดียวช่องละหนึ่งครั้ง รวมแปดแถวนะคะ ถักด้านบน แปดแถวเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ชิ้นงานเป็นลักษณะแบบนี้ ขอแก้ไขนะคะ จากด้านบนแปดแถวเนี่ย เราจะเป็นสีเทาเจ็ดแถว และเป็นสีเหลืองหนึ่งแถวนะคะ สีเหลืองอยู่ด้านบนค่ะ อันนี้คือ กระเป๋าหนึ่งด้านนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ ส่วนนี้นะคะ อีกหนึ่งด้านโดยเราจะ พลิกกลับและทำด้านนี้นะคะ เริ่มทำจากตรงนี้นะคะ เราจะนับ จาก ขวาสุดและซ้ายสุดเข้ามาข้างละ สิบ สิบ x นะคะ ก็คือสิบช่อง เราจะเริ่มทำช่องที่สิบเอ็ดของทั้งสองด้านนะคะ เรา นับเข้ามานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะเริ่มทำ ช่องที่สิบเอ็ดนะคะ เราก็มาร์กไว้ ช่องนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แบบนี้ตรงระหว่างช่องระหว่างที่เรามาร์กไว้นี้จะได้ทั้งหมด สามสิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ เราจะเริ่มจากด้านนี้นะคะ โดยที่ หันด้าน ด้านถูกด้านนอกของกระเป๋าเนี่ยเอาขึ้นด้านบน เราก็ทำจากส่วน ทำส่วนเอาส่วนที่เสร็จแล้วเนี่ยหันเข้าหาตัวเองนะคะ จากนั้นเราเริ่มทำจาก ฝั่งขวามือ ช่องที่สิบเอ็ดที่เรา มาร์กไว้นะคะ ทำ X ช่องละหนึ่งครั้งนะคะ ไปจนถึง จุดที่เรามาร์กไว้อีกฝั่งหนึ่ง จะได้ทั้งหมด สามสิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ แบบนี้นะคะ
ทำ X ช่องละหนึ่งครั้ง
ทำมาจนถึง จุดที่เรามาร์กไว้นะคะ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด สามสิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกกลับทำ X อีกนะคะ จะทำเหมือนส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ของกระเป๋านะคะ ทำ X ทั้งหมด รวมแถวแรกนี่ด้วยนะคะ เป็นทั้งหมดสิบแถวนะคะ จากตรงนี้เราก็ทำเพิ่มอีกเก้าแถว จากจุดนี้นะคะ พอเราทำ เอ่อ X สิบแถวเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะทำขั้นตอนเดียวกับ ชิ้นแรกนะคะ ในส่วนที่เป็นกลีบ กลีบดอกสีเขียว ใบสีเขียวนะคะ เรา ก็จะทำเหมือนกัน จนจบทุกขั้นตอนเลยนะคะ จนถึงถักแถวบนสีเหลืองนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ วิธีประกอบตัวกระเป๋านะคะ เราก็จะเอา ด้านที่เป็น ด้านในเนี่ยหงายขึ้นนะคะ แล้วเราก็เอา ส่วนที่เป็นสีเหลืองนี่ ขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะติดซิปนะคะ ติดซิป โดยที่ เราก็ให้ซิปอยู่กึ่งกลาง <coughs> กึ่งกลางตรงนี้นะคะ วางแบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้เข็มกลัดนี่ยึดซิปไว้กับตัว ตัวชิ้นงานนะคะ เข็มหมุดนะคะ ใช้เข็มหมุด ทำทีละข้างนะคะ พอเรายึดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ เอ็นใส่นะคะ เย็บติด อีกข้างก็ทำเหมือนกัน เย็บติด แบบนี้เลยนะคะ เป็นลักษณะนี้ ตอนนี้เย็บซิปติดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราจะเย็บส่วนที่เป็นหัวซิปนี่นะคะ ให้ติดกัน เป็นลักษณะนี้ ทั้งสองด้านนี่เลยนะคะใช้ ไหมสีเหลืองเย็บ นะคะ เย็บติดแบบนี้นะคะ เย็บเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ เย็บตรงส่วนปลายของทั้งสองด้านของซิปเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเอาด้านนี้ กับส่วนด้านล่างนี้ ตรงนี้นะคะ ทั้งสองชิ้นเนี่ย เย็บติดกันนะคะ แบบนี้ ใช้วิธีการใช้สี ไหมสีเทานี่เย็บติดกันเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เย็บติดกันนะคะ ตอนนี้เย็บชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราจะเย็บ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านที่เป็นดอกไม้เนี่ย ติดแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ จะเย็บติดเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าเย็บเสร็จ ถ้าเย็บเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวกระเป๋า จะทำอีกด้านหนึ่งลักษณะเดียวกันเลยนะคะ เย็บแบบนี้นะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ